เออพี่แพนเพลงนี้เพราะอ่ะ
เพลงไหน
เออเนี่ยเพลงเนี้ย
ที่ห้างเปิดอย่างนี้เหรอ
เออชื่อเพลงว่าอะไรอ่ะพี่แพนรู้ป่ะ
<laughs> ไม่รู้อะ
เออว่ะเฮ้ยอยากลองเข้าไปซื้อใน iTunes ดูแต่บอมไม่รู้ชื่อเพลงอ่ะพี่
อ๋อเดี๋ยวพี่งี้พี่มีตัวช่วยเดี๋ยวเราดูกันดีกว่าว่าตัวช่วยนั้นคืออะไรในนี้นะในนี้
เอาพี่ไม่รู้พี่รู้ได้ไง
อ่ะเดี๋ยวสิเดี๋ยวก็รู้กันไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเราใช้อะไรหากัน
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
หาเพลงนะก็จะเป็น2ตัวนี้นะคะเราแนะนำตัวแรกก่อนเลยเนาะเป็นตัวที่ชื่อว่า SoundHound ค่ะตัวสีส้มๆค่ะ เวลาเข้ามาแล้วค่ะก็จะแบ่งเป็น แถบเมนูที่อยู่ด้านบนและด้านล่างนะคะตัวด้านบนใช้ในการหาเพลงและแถบเมนูด้านล่างใช้ในการทำ อย่างอื่นอีกมากมายค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาแนะนำกันเนาะแต่อย่างนี้เราลองดูก่อนค่ะว่าเราหาเพลงได้อย่างไรบ้างนะคะเราลองเปิดเพลงดูเนาะ เมื่อมีเพลงแล้วค่ะ ลองกดให้เขาหาค่ะ นะคะหามาได้เรียบร้อยค่ะเพลงนี้ชื่อเพลง Super Bass ค่ะ เราสามารถนะคะ ฟังใน iTunes ก็ได้ค่ะเผื่อเราอยากได้อยากฟังเพลงนี้แล้วอยากซื้อนะคะซื้อใน iTunes ได้เลย หรือสามารถแชร์ออกให้เพื่อนค่ะว่าเราชอบเพลงนี้นะเราฟังเพลงนี้อยู่แต่นะคะจุดเด่นของตัวนี้เองค่ะเห็นไหมคะมันมี เนื้อเพลงนะคะ แบบ real time เลยว่าตอนนี้เราว่าเพลงที่เราเปิดอยู่เนี่ยมันร้องว่าอะไรบ้างนะคะ แล้วถ้าเกิดเป็นเพลงไทยล่ะจะหาได้หรือเปล่าเรามาดูฟังเพลง ไปลองนะคะเราปิดเพลงดีกว่าแล้วเรามาหาเพลงไทยว่าเพลงไทยสามารถหาได้ไหม เสียงดังเลยทีเดียว หาได้เช่นเดียวกันค่ะเห็นไหมคะเพลงไทยเราก็สามารถหาได้นะบนแอป SoundHound นะคะ ซึ่งการหาเพลงไทยนะคะตัวเนี้ยก็จะมี นิดนึงนะคะในการหาคือถ้าเกิดเพลงไหนมันใหม่เกินมันเก่าเกินไปหรือเพลงไม่ถูก วางขายใน iTunes นะคะจะสามารถหาได้ยากนิดนึงนะคะหรือบางทีหาไม่เจอเลย แต่สำหรับเพลงไทยนะคะจะหาเนื้อเพลงไม่ได้ค่ะ วิธีการหาเนื้อเพลงเราถ้าเกิดเนี่ยเขาหาให้เนี่ยมันหาเนื้อเพลงให้เราไม่ได้แต่เราสามารถใช้ฟังก์ชันนะคะ look up playlist นะคะให้เขาหาให้ playlist เนี่ยเขาจะหาในเว็บไซต์ต่างๆให้เราค่ะเราต้องการใช้เว็บไซต์ไหนเราหาได้เลยนะคะ และจุดเด่นของตัว SoundHound เองค่ะก็ได้ เขาเองค่ะเนี่ยด้านล่างเนาะไม่ต้องอธิบายอะไรมากหรอกเพราะนั่นแหละหลายแอปก็เหมือนกันแหละคือเราก็ว่าอันเนี้ย เราเคยฟังเพลงอะไรมาบ้างนะคะที่เอาไปอันเนี้ย SoundHound หาบ้าง แล้วก็ชาร์ตเพลงอะไรนะคะที่ฮิตอยู่ตอนนี้แล้วคนในละแวกนี้ฟังเพลงอะไรกันบ้างนะคะที่ใช้ SoundHound หานะคะ ไหนบอกจะไม่อธิบายเนาะแต่ก็อธิบายแต่เหมือนเดิมอยู่ดีนะคะ ค่ะก็เรากลับไปค่ะ และอันนี้ค่ะลูกเล่นสุดท้ายนะคะที่อยากแนะนำคือตัวนี้ค่ะ เราสามารถค่ะฟังเพลงของเรานะคะที่เราอยู่ในเครื่องเราเนี่ยค่ะ เลือกเพลงที่เราต้องการค่ะที่เราในเครื่องนะคะแต่น้องแพนฟังของ Beyoncé เนาะ ฟัง One Plus One ด้วยจุดเด่นของเขาเองอะค่ะตัวนี้เองเราสามารถฟังเพลงที่อยู่ในเครื่องของเราแล้วยัง ให้เขาหาเนื้อเพลงให้เราได้อีกด้วยนะคะแต่ตอนนี้เรารอโหลดนิดนึงนะคะความเร็วของการหาเนื้อเพลงเนี่ยขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตเนาะ และการหาเพลงต่างๆก็เช่นเดียวกันค่ะขึ้นอยู่กับเพลง ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะคะถ้าอินเทอร์เน็ตใช้อินเทอร์เน็ตไวเนี่ยจะหาเพลงได้ช้าไวขนาดไม่เท่ากันนะคะ เห็นไหมคะหาขึ้นมาแล้วค่ะเนื้อเพลง นี่ก็เป็นฟีเจอร์เดียวกันนี่ก็เป็นฟีเจอร์ดีๆของตัวของ SoundHound นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกแอปหนึ่งดีกว่าค่ะที่เราใช้หาเนาะ ก็คือตัวของ Shazam ค่ะ ตัว Shazam ในการใช้งานก็คล้ายๆกับบนของ ตัวของ SoundHound นะคะสามารถกดปุ่มนี้นะคะในการหาเพลงได้เลยแต่จุดเด่นของเขาค่ะ คือเราสามารถเปิดออโต้ด้านบนนะคะแล้วเราก็เปิดปล่อยทิ้งไว้ได้เลยค่ะแล้วเราเดินไปไหนมาไหนเขาได้ยินเสียงเพลงอะไรค่ะเขาจะหาให้อัตโนมัติค่ะ เห็นไหมคะขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะว่าเพลงอะไร ด้านล่างนะคะ New Match ที่เขาบอกว่าเหมือนกันนะคะ ลองเปลี่ยนเป็นเพลงอื่นค่ะลองเป็นเพลงไทยมานะครับเปิดมาเมื่อกี้เลย
ไร ยิ่งไม่กล้าที่จะพูดไป ได้แต่รอให้เธอพูดก่อน ไม่รู้จริงๆว่าต้องบอกอีกเมื่อไหร
ได้อีกเพลงแล้วค่ะเห็นไหมคะ แล้ว
รอเธอบอกคำ
เราเดินไปไหนมาไหน ทั้งวันเนี่ยค่ะบางทีเราเดินในห้างเนี่ย ซึ่งปกติเองแหละถ้าเกิดตัว SoundHound คือเราต้องยกขึ้นมาให้เขาหา
เสียใจ
แต่นี่คือเราเดินไปไหนมาไหนได้เลยค่ะเขาจับเองอัตโนมัติ
อีก
ว่าเพลงที่ได้ยินตามทางนี้คือมีเพลงอะไรบ้างแล้วเราสามารถเปิดฟังทีหลังแล้วเรามาเปิดดูทีหลังได้ค่ะในโหมดของแขกเห็นไหมคะ เราเคยฟังหาเพลงอะไรมาบ้าง ง่ายทีเดียวในการหาเพลง และเพลงเช่นเดียวกันค่ะสามารถ ซื้อเข้าไปซื้อใน iTunes ได้เลยหรือเปิดดู YouTube ดูอะไรได้ต่อกันอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะมีข่าวอัปเดตต่างๆค่ะว่าตอนนี้ มีข่าวอะไรบ้างนะคะเกี่ยวกับวงการดนตรีนะคะหรือ นักร้องท่านใดจะเปิดคอนเสิร์ตที่ไหนนะคะสามารถดูบนนี้ได้เลยค่ะ ก็เป็นแอปพลิเคชันดีๆนะคะที่มีฟีเจอร์คล้ายๆกันนะคะ อยู่ในการหาเพลงนะคะของ SoundHound แล้วก็ Shazam ค่ะ เห็นไหมง่ายๆนิดเดียวเองแค่จากแอปใน iPhone มาทำได้อย่างง่ายดายเลยนะ เห็นไหมมันหาง่ายไหมแป๊บเดียวเองเพลงรู้หมดเลยเห็นไหม
เออ เออโหสุดยอดเลยพี่นี่ตอนแรกบอมไม่รู้เลยนะนี่แค่เปิดแอปพลิเคชันไว้นะแล้วก็เอาไปจ่อกับเสียง
ใช่ ใช่
รู้เลยชื่อเพลงอะไร
ใช่ ใช่เลยเห็นไหม
สุดยอด
ยังมีลิงก์เข้าไป iTunes ให้เราซื้อได้ง่ายด้วย
เออชื่อแอปอะไรพี่ชื่อแอปอะไร
ตัวนี้เอง มี2ตัวนะที่แนะนำไปนะคือแอป SoundHound นะคะ ตัว SoundHound เองจะดาวน์โหลดได้ฟรีนะคะ แล้วก็ มีบน iPhone และบน iPad นะ แล้วก็ตัว Shazam มีฟรีเช่นเดียวกันค่ะ ทั้งบน iPad iPhone และบน Mac นะคะ อ่ะ ไปโหลดใส่เครื่องแกสิ
เฮ้ยโอเคโอเคขอยืมแป๊บนึงนะขอยืมแป๊บนึงขอยืมแป๊บนึง
อ่ะ ซะงั้นน่ะ
ไม่คิดจะแก้กันนานหน่อยเหรอ ไม่รู้ไม่ชี้ในอยู่ในห้อง